สวัสดีค่ะ อยู่กับเราช่องบอเบียร์ ดั้มซิ่งเหมือนเดิมนะคะ <laughs> วันนี้มี เอฟ ซี ป๋าเหลา <laughs> เอฟ ซี ป๋าเหลามาเอ่อ มาโอนอัวแต่เช้าเลยนะคะ วันนี้เราจะเริ่มวิ่งหินกัน <laughs> เอฟ ซี ป๋าเหลาพูดสาม เอฟ ซี
มาหลายแต่ว่าใส่มา
สีมาคุ้มคอเสือป๋าเหลา มื้อนี้วันอาทิตย์โอ้เพิ่นหยุดเรียน <laughs> ป๋าแท้ พา เอฟ ซี ย่างไปหาป๋าเหลา <laughs> โอ้ย ไปอีหลีบัดนี้สิบ่ได้แจกเงินผู้ละยี่สิบบาทติป๋าเหลา วันนี้เราจะวิ่งงานกันนะคะ เดี๋ยวตอนเช้าเราจะกินข้าวก่อน เดี๋ยวสายๆจะมาถ่ายตอนวิ่งงานให้ดูนะคะ เอฟ ซี มาขอของดี
โอ้บักบักอยู่พุ่นเนาะ
หูย่างว่าคนใดปลาเราหูย่างอ่ะ
เออ
นี่
ตามมาเรื่อยๆได้
อะไรว่ามันตัวจริงหรือตัวปลอมนี่ แม่นบ่ เบิ่งแท้ตัว เออ
ว่าแม่นนี่หลีบ่ ใช่ไหม
กินข้าวยัง
จับไว้นะหัว
กินข้าวเสร็จแล้วนะคะ เราก็เริ่มทำงาน อันนี้คันแรกนะคะ เที่ยวแรกคันแรกเลย นี่นะคะ วันนี้เป็นวันอาทิตย์เนาะ เอฟ ซี ปลาเรากับโอนอัวอยู่บ่เศร้านะคะ <laughs> ขอสามชาอยู่เบิดมือนะคะ ขอสามชาทั้งวันนะคะ วันนี้เสียเบียร์ขับแมคโครนะคะ ขับแมคโคร ตักหิน ปลาเราขับรถเกตผ่านนะคะ เอฟ ซี กับแลนน้ำก้น เอฟ ซี ก็วิ่งตามรถนะคะ โอ้ย <laughs> วันเสาร์วันเสาร์วันอาทิตย์นี่สนุกเลยเด็กๆ ปลาเราขับรถเกรดไปหน้างานนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูหน้างานนะคะ เดี๋ยวจะขอติดรถไป <laughs> โอ้ป๋าแทคันแรงมาแล้ว คันแรงนะคะ วันนี้อย่าเสียอีกเด้อป๋า <laughs> ป๋าก็จะบอกว่าเสียแล้วซ่อมแล้วนะคะ ซ่อมเสร็จแล้ว รถเกรดไปแล้วตามด้วยรถไถนะคะ พี่แมนของเรา โอ้ยขอขึ้นน้ำแน่ได้บอ เอฟ ซี ตัวหน่อย เข้าไปน้ำแน่ว่าสัน <laughs> เบิ่งรถแน่เด้อบักลา เบิ่งรถแน่ มาถึงหน้างานแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวจะเดินเลาะๆไปให้ดูข้างในนะคะ ไม่รู้ว่าจะเข้าเดินเข้าไปได้ถึงไหน ทั้งเดินทั้งหอบนะคะ เดี๋ยวนี้ร่างกายแบบอ่อนแอมากเลยเดินนิดเดียวก็เหนื่อยก็หอบแล้ว อ่า <laughs> พี่หวังนะคะ ลงจากรถหกล้อก็ขับรถไถ ขับรถไถต่อเลย เส้นนี้ก็ ก็ยาวเหมือนกันนะคะ เออ เส้นนี้ก็ยาวเหมือนกัน เดี๋ยวเราจะไปหาที่แอบแอบยืนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวรถเขาจะถอยถอยชน เดี๋ยวจะต้องรีบเดิน อย่าฝ่าถอยเด้อ แอบอยู่ หาที่หลบก่อนนะคะ รถสิเหยียบตีน ปูไปเกตทางข้างในบ่
แม่น
เทต่อกันเล่นบ่อ้าย กำลังจะมาเท อันนี้เป็นคันที่สองนะคะ คันแรก เอ่อ ปาวีเทไปแล้ว เทเป็นกองไว้ ต้นไม้บางนิดนึงนะคะ ไปก่อนเลย เมื่อกี้ก็จับต้นไม้ไว้นะคะ เดี๋ยวตกทุ่งนา <laughs> ข้างหลังเป็นป่าข้าว ป่าข้าวนะคะ ไปก่อนเลย ปู่วีก็มาขับรถไถต่อนะคะ เอ๊ะ เขาขายอะไร ตาฉันเหลียวเห็นแต่แนวกินเด้ อันรถไอติมรถผู้ผู้ใดขายของผ่านเนี่ยโอ้ ตาดีมากเลย คันที่สามมาแล้วนะคะ ต่อด้วยป้าแทของเราคันแรง คันแรง คันแดง สีแดงแรงฤทธิ์นะคะ อาจจะมีต้นไม้บางนิดนึงนะคะ เพราะว่าหลบมุมค่ะ ที่มันแคบหลบมุม จะไปยืนถ่ายกลางทางให้ดูก็ไม่ได้นะคะ <laughs> เดี๋ยวเขาจะเหยียบแบนเอา
แลนอ้อมไปเลยบ่บอกแลนอ้อมเลยเสียเวลา
หลบรถนะคะ เราทำงานกันสวนสนามมากนะคะ <laughs> คนละหน้าที่ ถือให้นะคะ <laughs> ถือให้นะคะ ป๋าแท้เอ้ยป๋าแท้ เกรดต่อเลยนะคะปาวี วันนี้แดดออกแรงดีค่ะ
ต้องหนาไปสิเดียวเนาะ ต้องหนาหนาเลยเนาะ
หลบรถนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย เดี๋ยวย่ำกลับจังสิกลับนำ <laughs>
อ๋อมันมีของพ่วงรถไปดู
ป๋าแท้ขับ น่าจะขับอ้อมนะคะ คันที่สี่นะคะ ความเอ่อความความหนาความกล้าความกว้างของเรามีมาตรฐานนะคะ ตามแบบค่ะ เอ่อ เราถ้าเกิดว่าไม่พอเราก็จะขยายนะคะ เราไม่ได้ทำเราไม่ได้ทำแค่นี้นะคะ เดี๋ยวเราจะขยายออกอยู่ เดี๋ยวเผื่อ เอฟ ซี ดูแล้ว เอ้าทำไม ถนนอะไรแคบจังนะคะอ่านู่นค่ะ คนถือตลับเมตรวัดอยู่ค่ะ พี่แมนนะคะ ถือตลับเมตรคอยวัดอยู่นะคะ เดี๋ยวเผื่อ เอฟ ซี ดูคลิปเอ่อยังไม่จบเนาะดูบางคลิปอาจจะติเออทำไมทำไมแคบจังทำไมถนนทำแค่นี้นะคะ ยังไม่เสร็จนะคะทุกคน รอติดตามตอนต่อไปนะคะ เพราะว่า <laughs> พี่เมนถือตลับเมตรวัดแล้วก็หาไม้ปักให้แล้วนะคะ ไปก่อนนะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้ เดี๋ยวรถไถจะเหยียบนะคะ เดี๋ยวจะไปหามุมถ่ายนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปเนาะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ